สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ยืม deck สุดท้ายของ Event Ritual นะครับ ก็เป็น deck Libromancer ครับ จริงๆ deck นี้ต้องเป็น deck ที่สองนะ แต่ว่ารัดคิวให้ deck เบอร์เกอร์ก่อนเพราะว่ามันใหม่กว่านะ แล้วก็น่าจะมีคนอยากเห็นมากกว่า เพราะนี่มันเล่นง่ายด้วยแหละ แล้วก็อันนี้ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ มันเป็น deck ที่เล่นง่ายนะ น่าจะเป็น deck ที่เล่นง่ายที่สุดในอีเวนต์พิธีกรรมนี้แล้วที่เป็น deck ยืม ส่วนบูอายครับที่มันเรียกง่ายแต่มันสู้ใครไม่ได้เลย อันนั้นเรียกว่าเล่นยากนะ ไม่เรียกว่าเล่นง่าย ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกครับกิ๊กบอยไอหมอเนี่ยอ๋อ deck เนี่ยครับเล่นง่ายมากๆครับ วิธีเริ่มขอแค่มีมอนพิธีกรรมครับ ใครก็ได้อยู่บนมือ แล้วก็มีไอ้กิ๊กบอยเนี่ยไม่ก็ตัวไฟเนี่ยครับอยู่บนมือแค่นี้เล่นได้เลย เพราะมันจะ run ไปเรื่อยๆนะเอฟดูเอฟเฟกครับใบแรกกิ๊กบอยครับสามารถโชว์มอนพิธีกรรมหนึ่งตัวจากมือ special มันลงมาได้ ถ้าการ์ดใบนี้ special สามารถ search ไลโบแมนเซอร์ครับเวทกับเวทหนึ่งใบขึ้นมือได้ ส่วนใหญ่จะ search field นะเพราะว่า field ค่อนข้างเก่ง หรือไม่ก็จะ search เป็น Origin Story ครับ เพราะว่า Origin เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดแปะ เอาเวทกับดักไลโบแมนเซอร์ครับ อะไรก็ได้มาเซตก็คือแปะ Origin ปุ๊บแปะ field ก็ได้อะไรอย่างงี้มันจะเล่นแบบเป็นต่อๆกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สามารถใช้เอฟเฟกนี้ได้แค่ turn ละครั้ง อ่ะ ทีนี้ครับสำคัญคือ อันนี้เป็น deck ยืมเนาะ ถ้าเป็น deck จัดเล่นจริงครับ เขาจะใส่ teleport ฉุกเฉินกันนะ เพราะว่าไอ้มอนนี่เป็น psychic และเทคมันคือถ้าเกิดการไม่ special ครับ ไม่ต้อง special จากท่าของมันนะ special ยังไงก็ได้ ได้เลย ถัดไปก็มันจูกอนครับ search มอนหรือเวทพิธีกรรมนะ อย่างที่บอกครับ deck นี้ขอแค่มีมอน อ่ะ ใช่ ขอแค่มีมอนพิธีกรรมหนึ่งตัว ก็จะเล่นได้ง่ายๆละ ก็เอามาช่วยนะ ส่วนเวทครับ เวทไม่ค่อยเก่งนะ ปกติเขาจะใส่แค่ใบเดียวด้วยซ้ำมั้ง อันนี้เขาใส่มาให้เพราะว่าเขาให้สปาเกตตี้มาสามแหละ เพื่อจะ search ครบคู่ได้ ถัดไปก็เป็นตัวผู้หญิงครับ ผู้หญิงนี่บอกว่า อ่า สามารถโชว์มอนพิธีกรรมหนึ่งตัวครับ บนมือ special มันลงมาได้ แล้วก็มันบอกว่าในช่วง turn ฝั่งข้ามครับ เป็น speed สองนะ สามารถสั่งพิธีกรรมมอนไลโบแมนเซอร์จากมือได้โดยการ tribute มอนบนสนาม หรือบนมือได้ เป็น speed สอง tribute ลงแล้วแหละ แต่พวกนี้เวลาตอนลงมันไม่น่าจะมีอะไรเก่งนะ เพราะไม่ค่อยมีใครที่เป็น speed สองสักเท่าไหร่ มันเน้นแบบว่าตีแรงๆมากกว่า ถัดไปก็เป็นตัวไฟครับ ตัวที่ไว้ run combo นะ สามารถโชว์มอนพิธีกรรมหนึ่งตัว special มันลงมาได้ special เสร็จปุ๊บ search ไลโบแมนเซอร์ monster หนึ่งตัว วิธีเล่นก็คือถ้าเกิดเรามีไฟเนี่ย ไฟโชว์มอนพิธีกรรมเนี่ย special ตัวเอง search กิ๊กกิ๊กโชว์ไอมอนเมื่อตะกี้ special search เวท แล้วเราก็ search เป็นพิธีกรรมไปแหละแล้วก็สั่งพิธีกรรมได้เลย ง่ายๆใบถัดไปครับไลโบแมนเซอร์ Agent ครับ มันบอกว่ามันสามารถโชว์มอนพิธีกรรมหนึ่งตัว special มันลงมาได้ special เสร็จปุ๊บชี้การ์ดไลโบแมนเซอร์หนึ่งใบจากหลุมขึ้นมือได้ ถ้าเกิดใบที่เก็บครับเป็นเวทหรือกับดักอ่ะเราจะต้องเอามือหนึ่งใบบนมือ เอาการ์ดหนึ่งใบบนมือยัดใต้ deck ด้วย ก็ไปเอาไว้วนพวกใบเคาน์เตอร์ครับอ่ะไม่ใช่ใบเคาน์เตอร์ใบ negate มากกว่านะ เอาไว้เล่น ถัดไปก็เป็นตัวพิธีกรรมกันบ้างครับ Firestarter ครับ ไอ้พวกตัวพิธีกรรมครับมันจะมีเทคที่ว่ามันจะคล้ายๆกับ เบอร์เกอร์แหละลงแบบมีเงื่อนไขนิดหน่อย ไอ้พวกนี้บอกว่าถ้าเกิดมันลงโดยการใช้วัตถุดิบเป็นมอนบนสนามครับจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะแต่ถ้าเกิดใช้มอนบนมือก็จะไม่ค่อยได้อะไร ตัวแรกครับ Firestarter ตัวนี้บอกว่า สามารถพิธีกรรมโดยการใช้การ์ดไลโบแมนเซอร์ถ้าการ์ดใบนี้พิธีกรรมโดยการใช้ monster บนสนามอันนี้ครับที่บอกครับ การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลาย หรือถูกรีมูฟด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ก็คือถ้าเกิดใช้มอนบนสนามพิธีกรรมเรียกออกมาจะได้เทคตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้าเกิด ใช้มอนบนมืออย่างเดียวอ่ะก็จะไม่ได้เทคส่วนนี้นะ เทคที่สองครับบอกว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามครับเล่นการ์ดอ่ะพลังมันจะเพิ่มสองร้อยเรื่อยๆเลยจนกว่าพลังจะถึง สามพัน ก็เริ่มมา หนึ่งพันแปดร้อย ครับก็คือมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยประมาณนี้ ถ้าเกิดใช้มอนบนสนามพิธีกรรมมาก็จะ การตายการรีมูฟด้วยจากเอฟเฟกต์การ์ด ก็น่าจะพอใช้ได้มั้งแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยได้เล่นหรอกตัวเนี้ย deck นี้มันจะเน้นไปที่สองตัวนี้มากกว่าครับเป็น Doom Broker กับ ไอ้ไฟเบิร์ดสองตัวพอ ต่อไปครับผู้หญิงครับ Mystic Girl สามารถพิธีกรรมโดยการใช้ การ์ดไลโบแมนเซอร์ ถ้าเกิดใช้พิธีกรรมโดยการใช้มอนบนสนามครับฝ่ายตรงข้ามครับจะไม่สามารถเล็งเป้ามอนพิธีกรรมที่เราควบคุมอยู่ โดยเอฟเฟกต์มอนได้ก็คือเอาไว้สู้กับพวกเบอร์เกอร์อะเบอร์เกอร์ตัวใหญ่มันเล็งเป้าใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเราพิธีกรรมผู้หญิงออกมานอนไปเงี้ย และตอนเราจะสู้คืนครับเขาจะ tribute พวกตัวใหญ่เราไม่ได้แล้วเพราะมันการเล็ง และตัวนี้จะมีเทคเสริมด้วยถ้าการ์ดใบนี้ special ออกมาจะสามารถชี้มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัวพลังลบเหลือศูนย์ได้จนจบ turn และก็ negate effect ด้วย ถัดมาครับก็จะเป็นตัวหลักของ deck นี้นะหลักกว่าไฟเบิร์ดอีก มาตัวนี้บอกว่าสามารถพิธีกรรมโดยการใช้การ์ดไลโบแมนเซอร์ถ้าเกิดพิธีกรรมโดยการใช้มอนบนสนาม มันจะตีตรงได้ตีตรงเนี่ยตัวนี้เก่งมากๆนะเพราะบอกว่าถ้าเกิดมันทำ damage ให้ฝั่งข้ามได้ครับ จะได้ดีด มอนหนึ่งตัวกลับเข้า deck เลย แล้วก็เทคที่สองอ่าเทคแรกครับเป็นเทคหลักนะมันบอกว่า turn ละครั้งครับในช่วง main phase ของเราอะสามารถเอากับดักไลโบแมนเซอร์หนึ่งใบมาเซตได้เลยจาก deck และ deck เนี่ยครับกับดักเก่งมากนะไม่นับใบนี้นะใบนี้กาก ใบนี้ ถ้าเกิดมีไลโบแมนเซอร์เขาก็จะ negate ได้ฮะไอ้นี่เป็นใบยึดเดี๋ยวเอฟเฟกต์ลึกๆค่อยว่ากันที เอาไปนว่ากับดักเก่งครับ ถัดมาก็เป็นตัวตีแรงครับไฟเบิร์ด ไอวันนี้บอกว่า เหมือนเดิมครับพิธีกรรมโดยการใช้การ์ดไลโบแมนเซอร์ ถ้าเกิดพิธีกรรมโดยการใช้มอนบนสนาม มันจะไม่ถูกทำลายด้วย battle แล้วก็ battle damage ที่ทำกับฝั่งข้ามครับจะคูณสองนะก็คือถ้าตัวมันเปล่าๆครับ ตี life point ฝั่งข้ามโดยตรงอ่ะก็จะโดนยิง ห้าพันหกร้อย เลยนะแรงมากๆแล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่กับ origin ครับ origin บวกพลังตามดาวดาวละร้อยมันจะกลายเป็น สามพันห้าร้อย ครับตีตรงก็ได้ เจ็ดพัน เลยนะก็คือโอกาสที่ตีจะตายเยอะมากๆถัดมาก็การ์ดใบนี้จะสามารถตีมอนได้สองทีครับก็คือ ถ้าจะตีสองทีต้องตีใส่มอนนะมอนหนึ่งมอนสองถ้าเกิดตีมอนหนึ่งแล้วตี life จะไม่ได้นะ ก็มันตีแรงอยู่แล้วถ้าเขามีมอนตั้งตีสองตัวก็ตีอาร์เข้าไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดมอน มีมอนของเราครับประกาศโจมตีอ่ะสามารถรีโมมอนพิธีกรรมไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัว พลังมันเพิ่มสองร้อยอันนี้ไม่วัดเปอร์เทิร์นนะสมมติมีมันอยู่จ้ะแล้วก็มีเพื่อนมาตีเพื่อนหนึ่งตีรีมูฟเพื่อนสองตีก็รีมูฟก็จะเพิ่มอีกสี่ร้อยประมาณนี้ monster ก็จะหมดประมาณนี้ครับต่อไปเป็นเวทนะฮาร์ปี้ครับสปาเกตตี้ด้วยเอาไว้เล่นคู่กันนะไว้ search ได้แค่คู่นี้คู่เดียว เพราะว่าไอเนี่ยไลโบแมนเซอร์บอลเนี่ยมันจะมีชื่อแค่ อ้อมีไฟเบิร์ดนะแล้วมี starter ด้วย search ตัวเล็กก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นแต่ตัวเล็ก ต่อไปก็เป็น ไบโมเอ็กต้าครับไบโมกระแป๋งขาวนะแต่ใบนี้ต้องใช้ตอนใช้ต้องระวังครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะ เซตเวทนะครับเอาเวทกับดักอะเอามาเซตลงในแถวหลังไม่ได้ถัดมาครับเป็น First Appearance ครับใบนี้เป็น field นะใบนี้คือใบที่เล่นเป็นใบหลักของ deck เลย มันบอกถ้าเกิดการ์ดใบนี้ activate ครับสามารถเอา monster ไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัวจาก deck ขึ้นมือได้จะเป็นมอนพิธีกรรมหรือเป็นมอนธรรมดาได้ทั้งนั้นเลย ในช่วง main phase ครับสามารถสั่งพิธีกรรมไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัวจากมือได้โดยการ tribute มอนบนสนามบนมือสนาม ดาวต้องเท่ากับหรือมากกว่าครับ ก็คือกดพิธีกรรมครับไอพิธีกรรมเนี่ยกดกี่ครั้งก็ได้เลยนะสมมติเราแบบเราอยากพิธีกรรมสี่รอบเนี่ยแล้วของเราพอเรากดได้สี่ครั้งเลยนะเก่งมากๆแต่ว่าใบนี้จะแปะได้แค่ครั้งเดียว ถัดมาครับเป็นไลโบแมนเซอร์บอลใบนี้ที่บอกครับไม่ค่อยเก่งนะ มันจะให้ผลคล้ายๆ field ครับแต่ field เก่งกว่าเพราะ field พิธีกรรมกี่ครั้งก็ได้ ถัดมาก็จะเป็นไลโบแมนเซอร์บอลครับใบนี้ก็เป็นใบที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าเขาใส่มาเพื่อให้เล่นคู่กับสปาเกตตี้แหละ มันจะให้ผลคล้ายๆกับ field ครับ field กดกี่ครั้งก็ได้แต่ใบนี้ใช้แล้วก็หายไป ใบนี้บอกว่าการ์ดใบนี้สามารถใช้พิธีกรรมไลโบแมนเซอร์ใครก็ได้ โดยการ tribute มอนบนมือหรือบนสนามให้ดาวเท่ากับหรือมากกว่าก็เป็นพิธีกรรมปกติแหละ แล้วก็เทคที่ประหลาดครับบอกว่า ถ้าเกิดการ์ดใบนี้พิธีกรรมไฟเบิร์ด โดยการใช้ Firestarter ครับ ตัว Firebird อ่ะจะไม่ถูกทำลายด้วย อ่าไม่ถูกทำลายแล้วก็ไม่โดนรีมูฟด้วยเอฟเฟกต์การ์ดก็คือจะได้เอฟเฟกต์ของ Firebird ครับ ถ้าเกิดใช้พิธีกรรมปุ๊บ จะเรียก Firebird โดยใช้ Firestarter กับใครก็ตามครับให้ดาวถึงเท่าไหร่เจ็ด ตัวนี้ก็จะได้ กันทำลายจาก battle ของตัวมันเองครับแล้วก็ จะได้กัน ทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดด้วยและการรีมูฟประมาณนี้ครบๆนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับมันดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ยุ่งยากด้วย ต่อไปครับเป็น Rewrite ครับ ใบนี้เป็นใบสร้างโทเค็นนะ ถ้าเกิดในกรณีที่มอนเราไม่พอครับบอกว่าโชว์ไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัวจากมือ special token หนึ่งตัวครับดาวเท่ากับตัวที่โชว์นะก็คือถ้าเราโชว์เจ็ดเนี่ยก็ได้โทเค็นเจ็ดครับพร้อมพิธีกรรมทันที มันและมันบอกว่า ถ้าเกิดเราควบคุมโทเค็นอยู่ครับจะไม่สามารถ special มอนอื่นได้นอกจากไลโบแมนเซอร์แต่ซึ่ง deck เราเป็นไลโบแมนเซอร์นะยังไงเทคนี้ไม่เป็นปัญหาอยู่ละ ถัดมาครับเป็นใบทีเด็ด Origin ครับ ถ้าปักปุ๊บ สามารถเซตเวทกับดักไลโบแมนเซอร์จาก deck เอามาเซตได้เลย และพวกนี้ครับมันไม่มีใครไปเวทเร็วนะ ของมันอ่ะ ก็คือเอา field มาเซตก็เปิด field ได้เลย ก็ search เล่นต่อ พิธีกรรมก็เซตก็เปิดใช้ได้เลยเหมือนกัน อันที่สองบอกว่า monster พิธีกรรมไลโบแมนเซอร์ของเราทุกตัวครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นดาวละร้อยก็คือถ้าเป็นไอ้นี่หกจ้ะก็เป็นสามพันหนึ่งครับเพิ่มเป็นหกร้อยไอ้นี่เจ็ดก็เพิ่มเจ็ดร้อยเป็นสามพันห้า เทคสุดท้ายครับบอกว่าถ้าเกิดมันปักอยู่บนสนามครับ และเรามีการพิธีกรรมมอนลงมา สามารถชี้เวทกับดักฝั่งข้ามหนึ่งใบทำลายทิ้งได้ ก็ประมาณนี้ ถัดมาก็ชี้นิ้วครับ มี Droplet ด้วยเอาไว้สู้กับพวก deck ที่เขาเล่นๆกันนะไว้แก้บอร์ด เพราะว่ามันเน้นแบบว่าใบบอร์ดเขาแล้วก็ทำตัวพวกนี้เขามาไล่ตีประมาณนี้ ถัดมาครับเป็นกับดักบ้างครับ Intervention ครับใบนี้เป็นใบเก่งนะ บอกถ้าเกิดเราเราสามารถถ้าฝั่งข้ามอ่ะ สั่งใช้ การ์ดเอฟเฟกก็คือเป็นเวทกับดักเอฟเฟกมอนก็ได้ได้หมดเลย ชี้ไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัวของเราครับ ที่เป็นพิธีกรรมนะ ดีขึ้นมือ ถ้าทำ negate negate เสร็จปุ๊บสามารถ special มอนไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัวครับ จาก มือหรือหลุมได้ ก็คือเรา special พวกตัวเด็กพวกนี้ครับ ก็ตาหน้าเราจะมีของเล่นต่อนะ ก็เป็นใบ negate เอาไว้เรียกลงใหม่ ถัดมาก็จะเป็น Displace ครับใบนี้ก็เก่งใบนี้เป็นใบยึด ชี้มอนไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ และมอนฝั่งข้ามหนึ่งตัวครับ อ่ะดีดตัวที่เราชี้ครับขึ้นมือเรา ดีดเสร็จปุ๊บยึดตัวที่เราชี้มอนเขาเอามาเอามาเล่น แล้วก็ถ้าเกิดตัวที่เราดีดนะครับ เป็นมอนพิธีกรรมอ่ะตัวที่ยึดมายึดเลยนะไม่ต้องคืน แต่ถ้าเกิดตัวที่เราดีดของเราอ่ะเป็นมอนปกติครับ ตอนจบ turn อ่ะมันจะกลับขึ้นมือ ก็ส่วนใหญ่ครับเราจะดีดมอนพิธีกรรมอยู่แล้วนะ เพื่อที่จะยึดถาวรเลย แต่มันก็กับดักครับใบนี้กาส่วนเด็กกันนะ ถ้าเกิด control ไลโบแมนเซอร์ครับชี้มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัว ทั้ง turn นี้ตัวนั้นจะไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบ fusion synchro Xyz หรือลิงก์ได้ แค่นั้นเลยหมดแล้ว เอ็กตาก็เหมือนกันครับ ไม่ได้ใช้ครับ มีแค่กระแปงขาวที่ได้ใช้นะอ๋อแล้วก็ deck นี้เป็น deck เดียวครับที่มีโอกาสได้เรียกเนปติสนะ เพราะว่า คนอื่นเขาชอบเรียกเนปติสแค่แบบสองเอฟเฟกครับ ซึ่งมันไม่ค่อยเก่งนะ ตัวนี้จะเก่งที่สุดต้องให้ได้สามเทคนะ ก็คือใช้มอนพิธีกรรมสามตัวในการลิงก์เรียกมันมาครับ แล้วด้วยความที่ deck นี้ครับ field มันกดได้เรื่อยๆใช่ปะล่ะ ก็มีโอกาสที่เราจะพิธีกรรมได้แบบสามตัวได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดลงแบบสามตัวได้จะเก่งสุดๆครับ จะตีเท่าไหร่สี่พันแปด แล้วก็ไม่ตาย battle ไม่โดนทำลายเอฟเฟกต์การ์ด และก็การเล็ง ก็จะเหมือนเคียวแม็กที่เก่งกว่าเคียวแม็กขั้นหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ตัว deck ของ Libromancer นะครับ เดี๋ยวไปดู gameplay นะครับ อันนี้ก็จะเป็น gameplay ตาแรกนะครับ ตอนนี้เริ่มหลังครับ มือแรกมีเป็นกิ๊กบอยครับ แล้วก็ผู้หญิง agent สปาเกตตี้ แล้วก็ฟิลครับ มือนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีแค่มีกิ๊กครับ คู่กับมอพิกรรม ใครก็ได้หนึ่งตัว เราก็จะเล่นท่าได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว และยิ่งมีฟิลด้วย และมีสปาเกตตี้ด้วย น่าจะยิ่งดีไปใหญ่นะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ราคาครับลงเป็นขวานนะ แล้วก็ใช้สองใบครับ ค่อนข้างแปลกประหลาดนะ ว่าทำไมถึงลงแบบนี้ เพราะจริงขวานมันเก็บไว้ใช้บนมือจะเก่งซะกว่านะ ก็ไม่เกี่ยวกับเราครับ เข้าเธอเลย จั่วครับ จั่วเป็นใบงี่เง่าครับไม่ได้ใช้นะใบนี้ใส่มาให้มันบิกไปอย่างนั้นแหละ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ขั้นแรกครับสปาเกตตี้กันนะล่ออุลาลาครับเพราะว่าไป deck จัดเองนะ ทางสะดวกครับ search เป็นบอล แล้วก็ search ไฟเบิร์ดตัวใหญ่ขึ้นมา เอฟเฟกต์กิ๊กบอยครับโชว์คู่กับมอนหนึ่งตัว โชว์คู่กับไฟเบิร์ดนะครับเพราะว่าไฟเบิร์ดเป็นใบที่เราโชว์ให้เขาดูใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเขายังไม่รู้ครับว่าเรามีสองคนนี้บนมือนะเพราะงั้นโชว์ไฟเบิร์ดไปก่อนสเปรย์ครับเอฟเฟกต์ search เวทหนึ่งใบขึ้นมือตรงนี้ขวาจะได้ใช้เอฟเฟกต์นะก็ต้องรอดูเขาเขาจะเล่นเป็นใครขึ้นมา เอฟเฟกต์ครับ ขวาทิบิวเรียกมาหนึ่งตัว เรียกออกมาเป็นหัวจ่ายนะครับมันเรียกใครได้บ้างนะมันเรียกใครก็ได้เลยไม่ใช่เหรอทำไมถึงเป็นหัวจ่ายนะหัวจ่ายมันดูแบบไม่ค่อยเก่งแท้ๆจริงๆควรจะออกเป็นไฟ engine นะเพื่อเก่งกว่าได้เรียกมาสองตัวด้วย กีบอยครับ search search เป็น origin ครับเพื่อเอาของมาเซตเรื่อยๆนะ อ๋อเขามี alert นะมีหัวใจได้ search ใครก็ได้ขึ้นมือ search เป็นมอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์ก็ถ้าเราเล่นเอฟเฟกต์มาบนสนามครับทีบิวมันชุบได้ก็จะชุบขวานนะมีขวานตัวเดียว แล้วก็เป็น field ครับแปะ field ปุ๊บ search มอนหนึ่งใบขึ้นมือ search เป็นไฟครับไลโบแมนเซอร์ไฟ ที่ต้องรอลุ้นครับว่าใบนี้คือใบอะไรนะเพราะปกติถ้าเกิดเขาเซตสองใบเงี้ยมันต้องมีใบหนึ่งเป็นกับดักแหละเพราะว่าเขาน่าจะใส่มา เป็นไฟครับโชว์ไฟเบิร์ดเหมือนเดิมครับแล้วก็ไฟจะได้ search มอนหนึ่งตัวทีนี้ถ้าเกิด search มอนสำเร็จครับเราจะได้เล่นแบบชุดใหญ่แล้วเราจะตีเขาตายเลยนะ โดนเป็นมอนิเตอร์ครับ ทีบิวชุบขวาน เอาไป contain นะไม่ใช่ใบยิงครับ contain นี่ก็ยุ่งยากนะไอตัวไฟจะโดนใบแล้วก็จะห้ามตีด้วย ก็ค่อนข้างน่าเสียดายครับ เพราะไม่งั้นน่ะเราจะ โอ ที เค ได้เลยนะเดี๋ยวเราทำไฟเบิร์ดลงไปตี พอ search ปัก Origin ครับ Origin เอาเวทมาเซต เป็นใบสร้างโทเค็นนะ เปิดเลย แล้วก็ใช้เฟกครับโชว์ไฟเบิร์ดนะจะได้โทเค็นเจ็ดดาวครับจะได้โทเค็นเจ็ดดาวก็ได้เรียกพวกนี้ได้ด้วย โทเค็น แล้วก็ field ครับ สั่ง พิธีกรรมเลยโดยการใช้สองตัวนะเป็นกิ๊กบอยกับผู้หญิงครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ละ ลงเป็นดูเบอร์เกอร์มาก่อน แล้วก็ดูเบอร์เกอร์ครับ เอามาเซตนะเวลาเจอพวก ดับเพลิงครับไอใบ negate อะจะใช้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามัน negate ไม่ทำลายใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเราเอาใบยึดมาดีกว่าถ้าเข้าลงมอนมาตัวใหม่ปุ๊บเราเปิดใบยึดครับยกไอดูโบเกอร์ขึ้นมือยึดมาเลยเขาก็จะเล่นต่อยากนะเพราะ deck ไอดับเพลิงมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ speed สองสักเท่าไหร่ แล้วก็ field ครับกดอีก พิธีกรรมซ้ำครับ ออกเป็นไฟเบอร์ครับ เนี่ยอันนี้น่าเสียดายนะถ้าเกิดว่าไอตัวไฟเนี่ยไม่โดน contain ไปอะเราก็ใช้ดูโบเกอร์ตีค่ะ ไอเฟกต์นี่เลยรีมูฟเพิ่มพลัง ตีครับตีเสร็จปุ๊บถ้าทำ damage ได้ดีการ์ดหนึ่งใบเข้า deck เนี่ยครับถ้าเกิดไฟตีได้แล้วก็ไฟตีหัวใจแล้วก็เอาไฟ burst ตี life damage คูณสองครับเป็นเจ็ดพันสี่นะแรงๆแต่ว่าช่วยไม่ได้ครับ ตีเลยเขาโยนดีดีโคนะครับไม่รู้โยนทำไมนะเพราะเราเล่นเสร็จหมดแล้ว ตีเลยเอาไว้ให้เขาไปตายตาหน้ากันเลยครับเพราะว่า เรามีทั้งใบยึดครับแล้วเขามีมือแค่ใบเดียวนะจั่วใบก็เป็นสองใบครับแล้ว deck รถดับเพลิงอ่ะถ้าเกิดไม่ได้จั่วเป็นรถใหญ่อ่ะก็จะเล่นไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาจั่วรถใหญ่มาจริงๆอ่ะเราก็มีใบยึดล็อกแก้ครับรถใหญ่ลงปุ๊บก็ยึดมาเลยเขาก็จะแพ้เลยนะ ใช้ฝาครับจัว โจอุลาระครับก็คิดว่าน่าจะโจอุลาระได้แหละแม้เขาไม่ลงมาก็ลงมาตีครับน่าจะมอบแล้ว ครับ damage เจ็ดพันสี่ ก็ประมาณนี้ครับ deck มาก็เป็น deck ที่แบบเล่นแบบลื่นๆนะเล่นไหลๆไปเรื่อยๆขอแค่ขึ้นครบคู่ครับมันดีตรงที่ขึ้นคู่อ่ะก็จริงนะแต่ว่าคู่อ่ะมันคืออะไรก็ได้เลย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck รถดับเพลิงเมื่อกี้นะครับก็เขาใส่ของของแปลกๆมานะเพราะถ้าจำไม่ผิดรถดับเพลิงมันแทบไม่โดน limit อะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวใบแรกครับเป็นดีดีโคนะเวลเลอร์หัวใจสามครับมีอุซากิด้วยอุระละ ขวานสามครับแอริเตอร์ครับใส่ใบเดียวนะแปลกมากเพราะแอริเตอร์เก่งมากๆนะ แล้วก็เป็นมอนิเตอร์ครับ แอคแฮกเกอร์ไอเนี่ยครับไฟเอนจินเนี่ย จริงๆมันควรจะใส่แค่ตัวเดียวนะแต่ว่าเจอคนอื่นครับเขาใส่สองใบสามใบทั้งนั้นเลยแล้วก็รถใหญ่สองครับปกตินะ นิบิลูครับทันเดอร์โบฮาปี้เสิร์ชนักรบแล้วก็เป็นวัฟวันก็ปกติแล้วก็มีไลนิ่งตอมด้วยครับไว้ช่วยเคลียร์บอร์ดมีขวานครับอันนี้กาวิตี้บัตเตอร์ครับใบนี้แปลกนะไม่ค่อยเห็นคนเล่น ใส่ให้กับมอนเครื่องจักรเข้านะครับตัวที่เสียบพลังเพิ่มสี่ร้อยแล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับสู้กับมอนฝั่งข้ามอ่ะจะ negate effect มอนตัวนั้นก็เอาไว้สู้กับโคมิคังโกะมั้งมันจะให้ผลคล้ายๆกับสแกโคตัวนอนอ่ะที่ว่าถ้าเกิดตีใส่ใครก็จะ negate effect มอนตัวนั้นอะไรแบบนี้ ก็ มิโกะน่าจะเยอะจริงๆมั้งแต่ว่าตั้งแต่เล่นมาก็เจออยู่แค่ไม่กี่ตายมั้ง ถัดมาก็เป็นฟิลครับฟิลสอง ชีนิวชีดาบดอปเลต แล้วก็เป็นเลดคิวครับ อันนี้ก็ใส่ตามปกตินะเป็นเลดคิว alert contain extinct แล้วก็ reinforce ครับอย่างละใบจริงน่าใส่ alert สองนะจะได้แบบพอได้เล่นบ้างเอ็กตาก็ไม่ได้ใช้ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตาแรกนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สองนะครับตานี้เราเริ่มก่อนนะมือแรกครับมีมันจูก็อตมีเอเจนต์ มีมอพีกรรมครับแล้วก็ออริจินแล้วก็มีใบยึดอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับเพราะว่าเราลงเป็นมันจูชา search ได้ แล้วก็มีออริจินด้วยเอาฟิลมาแปะพอเปิดฟิลปุ๊บก็จะได้ search พวกมอนขึ้นมือได้ด้วย ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ไม่หนึ่งครับแปะออริจินนะออริจินเอาฟิลมาเซต แล้วก็เปิดฟิล ฟิลครับเมื่อ active search มอนหนึ่งตัวก็ search เป็นไฟครับหรือจะ search กิ๊กบอยก็เลยนะให้ค่าคล้ายๆกันอ๋อไม่คล้ายตรงนี้ครับเรามีฟิลแล้วเราต้อง search ไฟครับเพราะว่าไฟมัน search มอนได้ใช่ป่ะกิ๊กบอยมันจะใช้ search ฟิลครับซึ่งมันจะซ้ำกันนะตัวที่ search ไฟขึ้นมาครับ เอฟเฟกไฟโชว์มอนพิกรรมสเปรย์สเปรย์เสร็จปุ๊บ search ครับ search เป็นกิ๊กมาทีหลังนะ แล้วก็เอฟเฟกต์กีครับ โชว์มอนพิกรรม สเปรย์ search เวท search เป็น origin มาอีกนะ เผื่อใช้ตาหน้า หรือที่จริงควรจะ search เป็นใบซ่าโทเค็นนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ คล้ายๆกันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว แล้วก็ว่าต่อครับ มาจูก็อต search เป็นดูโบเกอร์ เพื่อจะ negate นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ field ครับ สั่งพิธีกรรมสองตัว ลงเป็นดูโบเกอร์ลงมา แล้วก็กดเทคครับ เอากระดาษมาเซ็ตเป็นใบ negate นะ แล้วก็เซตใบ แล้วก็เอฟเฟกต์ field ครับ พิธีกรรมซ้ำมาเลยอีกทีหนึ่ง สี่ดาวครับ ออกเป็นผู้หญิง ทีนี้มอนพิธีกรรมของเราทุกตัวครับ ก็จะการเล็งด้วย ไม่โดนเล็งครับ แล้วก็มี negate หนึ่งที แล้วก็มียึดหนึ่งที น่าจะพอสู้ได้ พันเลย ใช้แฝงครับ เป็นมาจูก๊อตเหมือนกันนะ ตรงนี้เรามี negate ก็ใช้เลย โดยการดีดผู้หญิงขึ้นมือนะ เพราะผู้หญิงไม่ค่อยใช้ครับ ไอ้ดูโบเกอร์เก็บไปสู้ต่อได้ negate ครับ เพราะ deck พิธีกรรมอ่ะ ไอ้เนี่ยมันเก่งมากๆนะ เพราะงั้นเราต้องไม่ให้เล่น พอ negate เสร็จปุ๊บ สเปรย์ไลโบแมนเซอร์หนึ่งตัวจากมือหรือหลุมได้ สเปรย์เป็นไฟครับ เพราะไฟสเปรย์ search มอน ไฟ search ครับ search เป็นไฟเบิร์นนะ เอาไว้สู้ตาหน้า เขามี origin เหมือนกันนะ ใช้เป็นใบสร้าง token token ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ Geek Boy โชมอน สเปรย์ Geek Boy search เวครับ search เป็นบอลนะ ไม่ search field แปลกมากกี field เก่งกว่าบอลเยอะเลยนะ เอามี field อยู่แล้วไอ้ก็พอเข้าใจได้ครับ แปะ field ครับ search ไฟเบิร์ครับตัวนี้เขาจะตีแล้ว แล้วก็ใช้สร้างโทเค็นโชว์เจ็ดครับ โทเค็นเจ็ดดาว แล้วก็พี่กรรมครับ protect ลงเป็นไฟเบิร์ด แล้วก็เฟกของ origin ครับ ถ้าเกิดมีการพิธีกรรมจิ้มหลังหนึ่งใบ จิ้ม field นะ ก็ช่างมันครับ เดี๋ยวค่อย search ใหม่ก็ได้ อันนี้คืออะไร อ๋อพิธีกรรมซ้ำอีกทีนึง ต้นนี้ครับเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าเขามีสี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเขาลงเป็นผู้หญิงเหมือนที่เราเล่นเมื่อกี้ครับ มันจะเล็งเป้าไม่ได้ละ เพราะงั้นเราก็ต้องใช้ ใบยืดครับ ทีบีอาร์ยก ยกดูโบเกอร์ครับ แล้วยึดไฟเบอร์มาเล่นเลย เพราะถ้าเกิดผู้หญิงลงครับ มันจะเล็งเป้าไม่ได้แล้วจะลำบาก เผื่อไว้ก่อน ยึดมาครับ แล้วยึดโดยการยกมอนพี่กรรมนะ ไม่คืนละ จะอยู่กับเราตลอดไป เอาเป็นไฟตาร์เตอร์ครับ ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะ มันจะเก่งยังไงก็ไม่รู้ เห็นเขาชอบเรียกกัน ถ้าการไม่สเปรย์สามารถ target การ์ดหนึ่งใบบนสนาม แล้วก็มอนพี่กรรมหนึ่งตัวเข้าที่หลุม เอาสองตัวสับเข้า deck แล้วก็ในช่วง turn ฝั่งข้าม speed สอง สามารถ tribute การ์ดใบนี้ แล้วก็ชี้มอนพี่กรรมหนึ่งตัวในหลุม เลือกได้ว่าจะเอาขึ้นมือหรือสเปรย์ขึ้นมา ตอนนี้เขาได้ดีด ไอ้ไฟเบิร์ดกลับเข้า deck ครับ แต่ว่าเป็นของเขาอยู่ดีเขาไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว เพราะของเราได้คืนมาหมดแล้ว ดีครับ แล้วก็ battle ตีไฟไฟก็ตายไป พันเลย ตรงนี้ในหลุมเขาจะเหลือไม่เหลือมาพิธีกรรมด้วยซ้ำครับเอฟเฟกต์ที่ว่าทีบิวชุบก็จะไม่มีความหมายแล้วนะแค่สองมาสองด้วย เข้าเธอครับโจไฟขึ้นมา สุดยอดไปเลย เพราะไงก็เล่นได้อยู่ดีนะเพราะเรามี agent ครับ agent ก็โชว์สเปซแทนแล้วเราก็เก็บไฟขึ้นมือเล่นได้เหมือนเดิมนะ แต่จั่วมาแล้วครับก็เล่นเลยไฟครับโชว์ไฟเบิร์ดสเปเซิร์ช กิกบอย กิกบอยครับโชว์ไฟเบิร์ดเหมือนเดิมสเปซ search field ครับ แปะ field search มอนตอนนี้มอนมันซ้ำๆมานะก็เลย search ผู้หญิงมาครับเผื่อได้ใช้ agent ครับ โชว์สเปเมื่อสเปครับเก็บหนึ่งใบขึ้นมือครับแล้วก็เก็บใบยึดนะเอามาเล่นต่อยึดรัวๆแล้วก็เมื่อเอา เวทกระดาษขึ้นมือครับจะต้องยัด มอนหนึ่งใบยัดการ์ดหนึ่งใบเข้า deck ที่กรรมครับ เป็นสามกับสี่นะเป็นเจ็ดครับ ลงไฟเบิร์ดเลยตัวตี แล้วก็ origin ครับ เอาเราพิธีกรรมจิ้มหลังหนึ่งใบ field ครับซ้ำอีกทีหนึ่ง ลงเป็นดูโบเกอร์ โบเกอร์ก็เอากระดาษมาเทสครับ ตรงนี้ ใบเคาน์เตอร์มันไม่อยู่แล้วนะเราก็เลยต้องเอากระดาษงี่เง่านี้ขึ้นมาไม่ใช่ใบเคาน์เตอร์ใบ negate ติดพูดใบเคาน์เตอร์นะ ทีนี้สบายครับเราก็ใช้ ไอดูโบเกอร์ครับตีเลยตีหมอนี่เพื่อทำ damage ครับทำ damage เสร็จปุ๊บได้ยัดหนึ่งใบด้วย ตีเลย จริงน่าจะตี life นะเพราะเลข damage ได้เยอะกว่าครับแต่ยังไงเขาก็ตายอยู่ดีครับเพราะเรามีไฟเบิร์ด เอาไฟครับตีซ้ำ แล้วก็ไฟเบิร์ดครับ ทำ damage สองเท่านะจากเอฟเฟก ก็จะประมาณนี้ครับมันก็เล่นง่ายๆแหละตั้งบอร์ดก่อนใช่มี control ประมาณนึงมียึดมี negate อะไรประมาณนี้ ก็เล่นง่ายครับเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของตามเมื่อกี้ครับก็เป็น deck ยืมครับเหมือนที่เราเล่นนะก็เป็น deck แบบธรรมดาครับเล่นหนุกๆขำๆไม่มีอะไรพิเศษครับเดี๋ยวไปดูตาที่สามต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สามนะครับตาสุดท้ายของ gameplay deck ยืม สำหรับอีเวนต์นี้นะก็เริ่มหลังครับมือแรกมีไฟมีฮาร์ปี้มี field มี origin แล้วก็ใบงี่เง่าครับตัวนี้ก็ถือว่าดีครับแค่สี่ใบก็พอละ มีทั้ง field นะ search มอน origin เอาเวทมาเซตแล้วก็มีไฟ เพราะว่าพอเราแปะออริไอแปะ field ปุ๊บก็ search มอนพิธีกรรมครับเราก็เล่นได้แล้วก็เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ เป็นสปาเกตตี้ครับ search มอนกับเวท ตรงนี้เป็น deck เบอร์เกอร์นะครับก็ search เป็นคู่นี้จานปลาคู่กันหนึ่ง ใช้เมนูด้วยของค่อนข้างครบนะแต่ว่าเมนูแค่เปิดมาเป็นมอนนี่ก็แปลกประหลาดละ เป็นสามกับสองครับตรงนี้เราเลือกสองนะครับเพราะว่าพวกสามกับสี่มันจะเก่งเพราะว่าสามสี่มันเล็งใครก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าหนึ่งกับสองต้องเล็งมันตัวเดียว แล้วก็สามเนี่ยมันเหมือน battle ป่ะ เอ่อถ้าเกิดการ์ดไปนี้ Monster Target Attack ก็คือแบบว่าเป็นเป้าโจมตีครับ ก็คือคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่าพวกหนึ่งกับสองตัวมันต้องโดนคนเดียว ก็จะเป็นจานนี้ครับ summon เป็นตัวเพนดูลัมครับ อันนี้จะเริ่มลำบากนะ เพราะถ้าเกิดเขาแบบรู้วิธีเล่นอ่ะ มันก็จะเหมือนที่เราเล่นครับ จะได้ full board และจะสู้ยากมากๆ ตอนนี้ใช้เฟกครับ search หนึ่งดาวขึ้นมือ อันนี้ก็ไม่ search หนึ่งครับ ไม่รู้ทำไมคนที่เล่นถึงไม่ค่อยชอบหนึ่งนะเขา search ไปเคาน์เตอร์ครับ ก็ไม่อยู่ความหมายครับ ถ้าไม่ได้ run นะมันก็ไม่เก่งหรอกเซตหนึ่งครับ แล้วก็ใช้พิธีกรรมครับ เรียกหนึ่งครับ โดยการใช้หกบนมือนะ ทำไมเขาถึงไม่ใช้หนึ่งบนสนาม ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือจะเสียหกฟรีๆไปเลยนะ แล้วก็ได้พิธีกรรมเบอร์เกอร์งี่เง่ามาหนึ่งใบ น่าจะเป็น deck ยืมนะ เพราะเกิดใส่นี่มา แล้วก็เพจของหนึ่งครับ เปิดหัว deck ห้าใบ เจออะไรไหม ได้มอนสองตัว สามตัว เอาห้าขึ้นมือนะครับ แล้วก็จานเนื้อเลยทีวิวห้าครับ ลงสอง แปลกๆนะ แล้วก็เพจสองครับ กดเทคด้วยนะ ได้จิ้มหลังใบหนึ่งครับ ก็กลายเป็นว่าเขาต้องจิ้มของตัวเองเลย ก็น่าจะเพิ่งหัดเล่นแหละ จิ้มเคาน์เตอร์ครับ แล้วก็ไปต่อที่เนฟติสครับ อันนี้เหมือนตาตอนแรกครับ ตอนบอก deck ครับว่า มีแค่ deck ไลโบแมนเซอร์ครับ ที่จะเรียกเนฟติสได้แบบเต็มความสามารถนะ เพราะว่ามันต้องใช้ลิงก์สามตัว อันนี้เขาใช้โดยการเรียกโดยการใช้มอนแค่สองตัวครับทำให้มันได้เทคไม่ครบนะ มาจากการทำลาย battle ก็จริง แล้วก็การทำลายด้วย effect card แต่ว่ายังไม่การเล็งนะครับ เพราะงั้นมันโดนเล็งเป้ามันก็จะตายง่ายๆเลย แล้วพลังมันยังต่ำด้วยสามพันหกก็เขาทำแค่นี้ครับ แล้วก็ผ่านเลย น่าจะเขินแหละ เพราะถ้าเกิดไม่กดผิดเป็นยิงไปเคาน์เตอร์ตั้งบอร์ดไปแพ้นั้นน่าจะเก่งกว่า เข้าเถอะครับจั่วจั่วกี้ครับ full board นะขั้นแรกครับฮาร์ปี้เลย มีก็ใช้ไปฮาร์ปี้ทีนิวครับปัก field เลย field search ครับ search มาพิกรรมหนึ่งตัว search เป็น agent นะครับ เพราะว่าไอหมอนี่ไม่กันเล็งครับ เดี๋ยวใช้ agent ตี life แล้วก็ชี้ยัด deck สบายๆ ไปครับ โชว์สเปย์ไป search มอน search ไฟเบอร์ครับเผื่อตี แล้วก็กิ๊กบอย โชว์สเปย์ครับ search เวทเอาเป็นใบสร้างโทเค็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มอนเรายังไม่พอวัตถุดิบอะสร้างโทเค็นครับ origin ด้วยแปะ origin เอาใบในเกมมาเซตไว้ แล้วก็สร้างโทเค็นครับ โชว์เจ็ดสร้างเจ็ดกดเทคเลยพิธีกรรมสองตัวครับ ออกเป็นดูโบเกอร์ก่อน เคลียร์บอร์ดแล้วก็กดเทคเลย เอาใบยึดมาเล่น กดเทคครับ พิธีกรรมซ้ำอีกเป็นเจ็ดครับ ออกเป็นไฟเบิร์ดแล้วก็ battle ครับดูโบเกอร์ครับ ตี life ทำ damage ได้ ชี้การ์ดหนึ่งใบยัด deck ชี้เลย มันไม่ได้การเล็งครับ แล้วก็ไฟเบิร์ดตีสามพันห้านะ damage คูณสองก็เจ็ดพันตายเลย ก็ประมาณนี้ครับ คนเล่นเบอร์เกอร์มันก็ค่อนข้างอเนกอนาถพอสมควรนะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูรีเดฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list ของเบอร์เกอร์เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น deck ยืมแหละ เหมือนที่เราเล่นๆมานะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ยืมของอีเวนต์ ritual นะครับ อันนี้จะเป็นที่เล่นพวก deck ยืมในอีเวนต์มาทั้งหมดครับ ก็ที่เขาว่าอีเวนต์ deck ยืมมันไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าจริงๆ deck ยืมอีเวนต์นี้เก่งนะ เพราะที่เล่นมาครับ win rate มันก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ไม่ไม่น่าเกลียดมากนะ มันจะน่าเกลียดหน่อยตรงเล่นบูไอครับบูไอแพ้เยอะมากนะ แต่พออันนี้เป็น deck เบอร์เกอร์กับ deck ไฟไอไลโบแมนเซอร์ครับ ก็ พอเล่นได้นะ ถ้าใครไม่มี deck หรือว่าขี้เกียจทำ deck ครับ เล่น deck ยืมก็เล่นได้ง่ายๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ